สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะวันนี้เราจะมาหาหลักร้อยบนกันนะคะหลักร้อยบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามสูตรนี้ เป็นสูตรใหม่นะคะเป็นสูตรของ อ่าใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สูตรนี้เดินเข้ามาแล้วทั้งหมดหกงวดต่อไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามเนี่ยจะเป็นงวดที่เจ็ดได้หรือไม่เราไปลุ้นกันนะคะ อ่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะสำหรับสูตรของเราง่ายๆไม่ได้ใช้อะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนค่ะ เราใช้เพียงแค่ หลักหน่วยบนบวกด้วยหลักสิบบนนะคะ งวดแรกนะคะงวดแรกวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามเราจะ หาเลขเด่นเพื่อที่จะ ไปเป็นเป็นเลขเด่นของหลักร้อยบนงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะใช้รางวัลวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ หลักหน่วยบนคือเจ็ดค่ะ บวกด้วยหลักสิบล่างก็คือ ศูนย์อย่างนี้นะคะก็จะได้เท่ากับ เจ็ด หลังจากนั้นเราจะบวกค่าคงที่เจ็ดนะคะ อ่า เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ค่ะเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะบวกค่าคงที่อีกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้า เราได้เลขเด่นครบสามตัวก็คือเจ็ด สี่ ห้าคือเลขเด่นหลักร้อยบนงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามก็ไปดูว่าสิบหกกุมภาพันธ์หกสามนั้นเลขสามตัวบนออกสี่ศูนย์สามซึ่งหลักร้อยคือสี่ตัวที่เราคำนวณได้ก็คือสี่นะคะ นี่คืองวดแรกสำหรับสูตรนี้ ต่อไปงวดที่สองนะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามเราก็ใช้สูตรเดิมนะคะใช้สูตรเดิมหลักหน่วยบนคือสามนะคะ บวกด้วยหลักสิบล่างก็คือเก้า สามบวกเก้าได้สิบสองเราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสอง บวกค่าคงที่เจ็ด สองบวกเจ็ดได้เก้านะคะ แล้วก็เก้า เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ เราก็จะได้เลขเด่นครบสามตัวเลขเด่นหลักร้อยบนคือ สอง เก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์จะมาในหลักร้อยบนของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสามหรือไม่นะคะ ไปดูว่าหนึ่ง หนึ่งมีนาคมหกสาม สามตัวบนออกเก้า สาม แปดซึ่งหลักร้อยคือเก้าตัวที่เราคำนวณได้ก็มีเก้า ถูกงวดที่สองนะคะสำหรับสูตรนี้ ต่อไปงวดที่สาม งวดที่สามก็คือ วันที่สิบ หกมีนาคมหกสามก็ใช้หลัก หน่วยบนก็คือแปดนะคะหลักหน่วยบนก็คือแปด บวกด้วยหลักสิบล่างก็คือเก้า แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดเราก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเจ็ด เจ็ดบวกค่าคงที่เจ็ดได้สิบสี่เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ได้เลขเด่นครบสามตัวก็คือเจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้าจะมาในหลักร้อยบนไหมวันที่สิบหกมีนาคมหกสามเราก็ดูสิบหกมีนาคมหกสาม สามตัวบนออกสี่ สี่ หกซึ่งหลักร้อยคือสี่ตัวที่เราคำนวณได้ก็มีสี่นะคะ งวดที่สามค่ะสำหรับสูตรนี้ต่อไป งวดที่สี่ หาหลักร้อยบนอีกนะคะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสาม หลัก หน่วยบนคือหกนะคะ บวกด้วยหลักสิบล่างก็คือเจ็ด หกบวกเจ็ดได้สิบสามเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ สามนะคะ สามบวกค่าคงที่เจ็ดได้เท่ากับสิบเราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง บวกค่าคงที่หนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ สามศูนย์หนึ่งคือเลขเด่นหลักร้อยบนงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสาม พอไปดูสิบหกพฤษภาคมหกสาม เลขสามตัวบนออก ศูนย์เก้าห้านะคะ ศูนย์เก้าห้าหลักร้อยคือศูนย์ตัวที่เราคำนวณได้ ก็มีศูนย์นะคะ นี่คืองวดที่สี่สำหรับสูตรนี้ค่ะ ต่อไปงวดวันที่ห้าอ่างวดที่ห้าเป็นงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามสูตรนี้จะเดินต่อได้ไหมก็ใช้หลักหน่วยบนนะคะหลักหน่วยบนคือห้า บวกด้วยหลักสิบล่างคือสอง ห้าบวกสองได้เจ็ด ก็เจ็ดมาวางนะคะ หลังจากนั้น เจ็ดบวกค่าคงที่เจ็ดก็คือสิบสี่ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะคะก็เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสี่มาวางไว้ตรงนี้นะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยนะคะ ต่อไปก็สี่บวกค่าคงที่หนึ่งก็ได้เท่ากับห้า ได้เลขเด่นครบสามตัวก็คือเจ็ด สี่ ห้าคือเลขเด่นหลักร้อยบนงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสาม พอไปดูว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนหกสาม เลขสามตัวบนออก ห้า หก เจ็ดซึ่งหลักร้อยคือห้าตัวที่เราคำนวณได้ ก็มีห้านะคะ นี่คือถูกงวดที่ห้าสำหรับสูตรนี้นะคะ ต่อไปเราจะหา เลขเด่นหลักร้อยบนงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม คืองวดที่หก ก็ใช้สูตรเดิมนะคะ หลักหน่วยบนก็คือเจ็ด บวกหลักสิบล่างก็คือสองนะคะ เจ็ด บวก สองได้เก้า เราก็เอาเก้ามาวางนะคะ หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่สอง โดยการบวกค่าคงที่เจ็ดนะคะ เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหก เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหกมาวางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นหาเลขเด่นตัวที่สาม ก็คือ หก บวกค่าคงที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับเจ็ด เราก็ได้เลขเด่น ครบสามตัวนะคะ ก็คือ เก้า หก เจ็ด เป็นเลขเด่น เลขเด่นหลักร้อยบน งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นะคะ พอไปดูว่าวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม นั้น เลขสามตัวบนที่ออก เก้า หก เจ็ด หลักร้อยคือเก้านะคะ ตัวที่เราคำนวณได้ก็คือ เก้า งวดนี้เรียงตัวเลยนะคะ ครบสามเลยนะคะ เก้า หก เจ็ด นะคะ ต่อไปงวดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม นะคะ สูตรนี้จะไปได้ เป็นงวดที่เจ็ดหรือไม่ เราก็มาหาหลัก เลขเด่นหลักร้อยบนกันค่ะ หลักหน่วยบนก็คือเจ็ด บวกด้วย หลักสิบล่างคือหก เจ็ดบวกหกได้สิบสาม เจ็ดบวกหกได้สิบสาม ก็เฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามมาวางตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะหาเลขเด่นตัวที่สอง โดยการบวกค่าคงที่ เจ็ด นะคะ เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ เราเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ ต่อไปเราจะหาเลขเด่นตัวที่สาม โดย เอาศูนย์ตัวนี้มาบวกค่าคงที่หนึ่งนะคะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ได้เลขเด่นครบสามตัวนะคะ สำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกสาม คือ สามศูนย์หนึ่ง นะคะ สามศูนย์หนึ่ง ตัวไหนจะมานะคะ ในหลักร้อยบน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกสาม เรามาดูสถิติย้อนหลังเลยค่ะ ว่าตัวที่มันซ้ำกันมีอะไรบ้าง ตัวที่ซ้ำกัน บ่อยตั้งสามครั้งนะคะ เจ็ด สี่ ห้ามาสี่นะคะอันนี้เจ็ด สี่ ห้ามาสี่ นะคะเจ็ด สี่ ห้ามาสี่อันนี้ก็เจ็ด สี่ ห้า มาห้า ลืม เจ็ด สี่ ห้ามาห้าเป็นเลข เด่นที่ซ้ำกันสามชุดนะคะ มา มาเลขตัวเดียวกัน มาเลขเดียวกันสองชุดแล้วก็ แยกตัวมา คือไม่ซ้ำคือหนึ่งชุดนะคะ ต่อไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามเลขชุดสามศูนย์หนึ่งเลขเด่นนี้เคยเกิดขึ้นแล้วก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามนะคะ สามศูนย์หนึ่งมาศูนย์แล้วนะคะแล้วสามศูนย์หนึ่งจะมาศูนย์อีกไหมหรือมันจะแยกตัว เหลือสามกับหนึ่งนะคะลองพิจารณาดูนะคะเพื่อนๆท่านผู้ชมลองเอาไปเทียบชนกับเลขเด่นเลขวิ่งหรือ เลขปักหลักร้อยสูตรอื่นๆของท่านหรือของใครก็ตามที่เป็น สูตรที่มันเด็ดๆสูตรที่คิดว่าน่าจะ เข้ามากที่สุดนะคะลองดูสูตรไหนที่ชนมากโอกาสที่จะถูกก็มีมากแต่ว่าสูตรไหนที่มันไม่ชนก็ไม่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีโอกาสมานะคะทุกตัวมีโอกาสมาหมด สามศูนย์หนึ่งนะคะให้เพื่อนๆได้ รับไว้พิจารณาถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านทุกท่านนะคะเพื่อนๆทุกคนโชคดีและมีความสุขกับการฝึกคิดคำนวณสูตรหวยเงินล้านแล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ